วันนี้นะคะที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งสาขาตาคีค่ะ กับสมาชิก Honda City ZX ค่ะ มาด้วยอาการสะดุดนะคะ ตอนเครื่องเย็นค่ะ ทีมช่างนะคะทำการตรวจสอบเบื้องต้นค่ะ โดยการถอดคอยหัวเทียนนะคะ เพื่อทำการตรวจสอบ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่พบนะคะ ก็คือน้ำมันเครื่องรั่วไปที่คอยค่ะ หัวเทียนจมน้ำมันเครื่องเลยทีเดียว รวมไปถึงซีลยางต่างๆค่ะ เกิดการชำรุดสึกหรอและเสื่อมสภาพนะคะ เดี๋ยวทีมช่างจะทำความสะอาดคอยจุดระเบิด City ZX คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปขั้นตอนในการตรวจสอบกันค่ะ
โอเค อันนี้ก็คือคอยรั่ว ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ นะครับ IDSI เป็นเครื่องยนต์ Honda นะครับ IDSI ใช้ 8 คอย 8 หัวเทียน นะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัวเก่าๆของ Honda เลยนะที่ใส่มาก็จะอยู่ใน Honda City ZX นะครับ เขาก็เลยมีโหมด 7 สปีดมาให้เล่นกันด้วยนะฮะ นะครับ แต่ตอนนี้เรามาดูนี่ฮะ นี่คือการรั่วของคอยนะครับทำให้
รั่วหนักเลย
รถเนี่ยมีอาการสั่น นะครับ มีอาการสั่น เดินไม่เต็มสูบ กินน้ำมันเชื้อเพลิง พอเข้าเกียร์แล้วเกียร์ก็มีอาการกระตุก ส่วนหนึ่งของเกียร์กระตุกก็คือจากคอยตัวนี้ครับ เพราะว่าระบบเครื่องยนต์ไม่สมบูรณ์ การสั่งงานของระบบไฟฟ้า ECU กล่องนะครับ ตัว control นะครับในการเปลี่ยนเกียร์ก็ไม่สมบูรณ์เหมือนกัน ก็ทำให้ระบบเกียร์เนี่ยมีอาการกระตุกด้วย ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือเกียร์จะกระตุกถาวร นะครับ ก็ต้องทำการแก้ไขกันยาวไปอีกนะครับโอเค นะครับอันนี้รั่วไปแล้วนะ3หัวอ่ะ อันนี้จะเป็นคอยชุดหน้านะครับนั้นตัวนั้นจะเป็นคอยชุดหลัง คอยชุดหลังไม่ค่อยเป็นไรตัวคอย ตัวนั้นจะไม่ค่อยเป็นอะไรส่วนมากจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่ถ้าน็อกเลย ไม่กล้าอยู่ใกล้ฮะ ไฟดูดแรงมาก
อันนี้รอด
ตัวนี้รอดครับ
ตัวนี้รอด
ไม่รอดครับ เห็นไหมฮะ
ต้นบน
เห็นไหมฮะ ไม่รอด นี่คือไอ
หลังจากที่ระบบเครื่องยนต์เสร็จสมบูรณ์นะคะ ทีมช่างก็เติมสารกันหอนเกียร์กระปุก S40 นะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมประสิทธิภาพนะคะ ที่ช่วยหล่อลื่นสำหรับเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็ช่วยลดการสึกหรอของระบบเกียร์นะคะ บำรุงรักษาระบบเครื่องยนต์ค่ะ VT1 Super Treatment นะคะ ช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์ค่ะ ปกป้องชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ สามารถใช้ได้ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล น้ำยาล้างหัวฉีดเบนซินค่ะ ป้องกันการเกิดสนิม ช่วยทำความสะอาดหัวฉีด และสุดท้ายค่ะ สารเคลือบบ่าวาล์วช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์วนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้บ่าวาล์วของรถยนต์แข็งแกร่งขึ้นค่ะ หลังจากที่เติมสารเสริมประสิทธิภาพนะคะ รถก็จะพ่นควันขาวออกมานะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ นั่นคือการทำปฏิกิริยาระหว่างสารกับเครื่องยนต์
ฮัลโหลครับเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกเสียงเนาะ
ผม ครับครับ
ครับครับ พี่เจ้าของรถ Honda City 1602ลพบุรีนะครับ
ถูกต้องครับ
ครับ ขออนุญาตแนะนำตัว นะครับชื่ออะไรครับ
ผมว่าจริงผมครับ
อืมอันนี้เดินทางมาจากลพบุรี
ครับผม
อืมรถ Honda City ZX นี่มีปัญหาอะไรนะ ก่อนมา
คือ มัน รถ
ครับ
ที่นำมาเข้าที่แรกอะคือ วัตถุประสงค์ก็คือจะ ให้ไปเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะ
ครับ
เปลี่ยนน้ำมันเกียร์แล้วก็ เช็คปีกผีเสื้อ
ครับ
เพราะว่าปีกให้รักปีกผีเสื้อเพราะว่า มันมีอาการกระตุก
อืม ครับ มีการกระตุก
ครับเวลาขับ ถ้าเครื่องร้อนแล้วจะไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเครื่องเย็นมันจะกระตุกหน่อยๆ
อ๋อ มีปัญหามีกระตุกหน่อยๆเนาะอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาใช่ไหมครับ
ครับ เกียร์ธรรมดาครับ
เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ ครับแต่ว่ามีอาการกระตุก ตอนช่วงเครื่องเย็น
ครับครับ
ครับ ตอนแรกมันจะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์กับล้างปีกผีเสื้อ
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่า ก็คุยกับทีมช่างเพราะว่า เห็นบอกมาเติมสารเสริมประสิทธิภาพด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ นะครับก็ต้องมีการเคลือบกระบอกสูบเคลือบบ่าวาล์วก็ต้องถอดคอยถอดหัวเทียนออกมา ไหนๆก็ออกมาตรวจเช็คได้เลย
ครับ
นะครับ
ครับเลยตรวจเช็คทั้งหมดเลย
เพราะว่ายัง ครับครับก็คือตรวจเช็คทั้งหมดเลยเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์ เห็นบอกว่าช่างบอกว่า
ครับ
ถอดคอยออกมาน้ำมันเยิ้มเลย ใช่ไหมครับถอดคอยหัวเทียนออกมา น้ำมันเยิ้มเลยนะครับแล้วก็
ครับครับ
มีอาการยางฝาวาล์วรั่วเนาะ เพราะว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยไปปนกับ
ครับ
ในคอยในหัวเทียนเยิ้มออกมาเลย
ครับ
ครับ อันนี้ก็เปลี่ยนยางฝาวาล์วแล้วก็หัวเทียนเข็ม
ครับ
แปดหัวนะครับ
แต่หัวทั้ง
ครับอันนี้เป็นเครื่อง IDSI เนาะ
ครับผม
IDSI ครับ8หัวนะครับแล้วก็มีการ ซ่อมคอยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับคอยรั่วอยู่ครับ
ซ่อมคอยแล้ว คอยรั่วกี่ตัวครับ
คอยรั่ว สี่ตัวนะครับ
อ๋อคอยรั่ว4ตัวเลยข้างหน้าข้างหลังครับ
ครับ ข้างหน้านะ
อ๋อข้างหน้าเนาะ นะครับก็ซ่อมคอยไปใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ซ่อมคอยล์2ตัวแล้วก็มีการเปลี่ยนคอยล์ไปด้วยใช่ไหมครับ
เปลี่ยนหนึ่งตัวครับเปลี่ยนหนึ่งตัว
ครับแล้วก็มีการล้างปีกผีเสื้อแล้วก็พร้อม reset นะครับโดยอาจารย์ใหญ่เรียบร้อย
ครับ
นะครับ
เรียบร้อยแล้ว
ครับแล้วก็มีการเติมสาร เคลือบเครื่องยนต์นะครับน้ำยาล้างหัวฉีดเบนซินสารเคลือบเกียร์กระปุกนะครับ190แล้วก็เคลือบบอกสูบบ่าวาล์วเรียบร้อย หลังจากที่
ครับผม
เดินทางกลับลพบุรีเนี่ย อาการของเครื่องยนต์เป็นไงครับ
เครื่องยนต์ที่เคยเสียงดังนะครับคือเวลาเราสตาร์ท
ครับ
เสียงมันจะดัง
ครับ
เสียงมันออกลงไปเบาลงไป
เบาลง
ครับ
อาการเบาลงอัตราเร่งดีขึ้นไหมครับ
เหยียบไปครึ่งนึงเป็นร้อยเลย
<laughs> การเข้าเกียร์อะไรเงี้ยรู้สึกว่านิ่มขึ้นไหมครับ
เกียร์นิ่งขึ้นครับ
อ๋อเกียร์นิ่มขึ้นเนาะนะครับ
ครับ
แล้ว อาการกระตุกสะดุดมีไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเนาะนะครับตอนแล้วเมื่อเช้านี้ได้ติดเครื่องยนต์ลองขับไหมครับ
ยังครับยังครับ
ยังใช่ไหมฮะแต่ว่าตอนนี้ก็
ครับ
ถือว่าโอเค
ครับครับ
ใช่ไหมครับโดยรวม ให้คะแนนความพึงพอใจหลังทำเต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
99เลยครับ
โอ้โหให้เกิน10นะ99นะโอเคครับขอบคุณมาก ครับอยากฝากอะไรถึงสมาชิกกับผู้ใช้รถ
ก็ หมอการบริการนะครับคือ
ครับ
ก็เรียกว่า เป็นการบริการที่ดีนะ
ครับ
แล้วก็ เวลาที่ช่างทำอะไรเนี่ยเขาจะบอกกับเจ้าของรถว่า ชิ้นส่วนนี้ชำรุด
ครับ
ชิ้นส่วนนี้ มันไม่ดีแล้ว
ครับ
แนะนำว่าเปลี่ยน
ครับ
หรืออันไหนที่แก้ได้เนี่ย ทางอู่ ก็แก้ไขให้
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคือบางครั้งเนี่ย
ครับ
เจ้าของรถอะ ไปจากต่างจังหวัดเนี่ย เขา นำเงินไปไม่พอหรืออะไรเนี่ยครับเขาก็จะได้รู้ในงบประมาณตัวนั้นด้วย ว่าเขาจะทำอะไรดีอะไรดีก็เป็นการที่ว่าบริการที่โอเคนะตรงเนี้ย
ครับ อืม ครับครับ
คือ บางคนก็ไปไกลเงี้ยอย่างเมื่อวานนี้ผมไปก็มีจากกรุงเทพมามีจากราชบุรีมาอย่างเงี้ยมันก็โอเค
ใช่ครับ
มันเป็นการบอกว่า เนี่ยเราเตรียมงบไปให้เนี่ยมันจะพอหรือไม่พอหรือว่า ที่ตรงนี้ มันไม่ได้ยังไงก็ต้อง
ครับ
เปลี่ยนหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน ก็ดีนะครับ
อ่าอ๋ออันไหนควรซ่อมก็ซ่อมนะครับอันไหนควรเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนเนาะนะครับแล้วก็ดูเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณของลูกค้าด้วยเป็นยังไง
ครับผม
นะครับ
ครับ
อันนี้ก็ ถือว่าเป็นจุดเด่นนะครับของที่นี่จุดเด่นก็คือเปิดเผยข้อมูลที่ทำนะครับ ว่าเปลี่ยนอะไรบ้างเนาะ นะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ Honda City ZX นะครับที่มาซ่อมกับใหญ่อยู่จูนนิ่งเนาะนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรที่นี่เราก็รับประกันด้วย นะครับ มีปัญหาก็ทัก ทางไลน์ทาง Facebook หรือว่าโทรศัพท์มาหาเรานะครับเราก็มีการรับประกันในส่วนนี้นะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณ Honda City อีกครั้งหนึ่งนะครับครับ เดี๋ยวขอจบการสนทนาแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ